ยังไม่ได้ก่อนค่ะ
ต้องทำอะไรดีครับ
กระโดดตบ
ให้กระโดดตบกี่ทีครับ
สิบ
สิบเลยเหรอ ขอต่อเลยห้า ห้าทีกระโดดตบห้าครั้งปฏิบัติหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าได้พร้อมแล้วงานนี้ พอใจไหมครับ พอใจรับจอเชิญครับ
ประตูอะไรประตูสวรรค์จะเล่นอะไร บอกรักไปแล้ว ให้ให้แน่ ไก่ย่างถูกเผา
อ่าท่านเศรษฐีครับตอนนี้เรามาเจอประตูเลยครับ
สู่สวรรค์ค่ะ
ประตูสวรรค์ให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหมครับ
ยังค่ะ
ต้องทำไหมครับ
ไก่ย่างถูกเผาค่ะ
ให้เต้นไก่ย่างถูกเผาเอาเตรียมตัวใครมาเป็นเพื่อนเต้นแทนเป็นเต้นเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหน่อยไหม ใครมาเต้นอาเจ้าสาวแอบดูอ่าเอาเตรียมตัว เอาน้องดีกว่า เราจะเราจะสาวดีกว่า อ่า เตรียมตัวเตรียมตัวเต้นหน่อยอ่ะฝากหน่อยฝากหน่อย เตรียมตัวไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาลาจริงๆลาจริงๆลาจริงๆพอใจไหม พอใจรับจอง